พี่น้องชาวเฟซและชาว TikTok นะฮะพี่น้องเรานะฮะ รายงานตัวนะฮะ ชื่ออะไรเอ่ยตอนนี้ผมเล่นสดเลย
ผมแจ็คคิงคอบล่าครับ
แจ็คคิงคอบล่า คิงคอบบ้า
ทูเน็กแท็ก
อะไรนะ
ทูเน็กแท็กเว
ไม่ค่อยได้ยิน
ทูเน็กแท็กเว
คิงคอบบ้าค่ะ
นี่นะฮะ คนเอ่ยใครเอ่ย
มาร์คแดกเลเซอร์ครับผม
ดังๆนิดนึง
มาร์คแดกเลเซอร์ครับผม
พี่น้องชาวสองล้อเรานะฮะอีกคนหนึ่ง ใครเอ่ย
เก่งเสาให้พี่
เก่งเสาให้นะฮะ ตามภาษาพี่น้องชาวสองล้อนะฮะวันนี้เป็นงานบุญ ตอนนี้เราอยู่ บนเขาเลยนะฮะบนเขานะฮะ ข้างหลังผมนี่จะเป็น อะไรอะ ป่าสักเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะฮะ โอเคครับผมเอาภาพโดยรวมแค่นี้ครับผม